สบายดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน โอเคมื้อนี้บาสติจะพาทุกคนมาเลาะชมบรรยากาศเล่นอยู่ที่บริเวณถนนรัชดาเนาะทุกคน ซึ่งว่าไฮไลท์มื้อนี้บาสติเองก็อยากจะมาถ่าย เอ่อต้องเอิ้นว่าสะพานลอยเลยก็ว่าได้เนาะ ซึ่งเป็นสะพานลอยที่แบบว่าข้ามจากตึก ซี ดับเบิลยู Tower มาหาตึก อ่าอิหยังเด้จำบ่ได้เนาะ The Street รัชดาเนาะทุกคน นะบริเวณด้านหลังบาสติด้านหลังบาสติก็เป็นบิ๊กซีรัชดาทุกคนเนี่ย นะแล้วก็นั่งไก่ซัน <laughs> นี่เลยทุกคนไฮไลท์นี่ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเอ่อต้องใช้คำว่า <coughs> สะพานลอยที่แบบว่า เป็นการออกแบบที่น่าสนใจเลยทีเดียวเนาะซึ่งบาสติก็อยากจะมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งว่า มันมีสะพานลอยแบบนี้ อยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะซึ่งจะ เป็นสะพานลอยที่บ่คือไผแล้วก็ไผก็บ่คือเนาะซึ่งเป็นจุดที่โดดเด่นที่บาสติสังเกตเบิ่งแล้วก็อยากมาถ่ายทุกคนเบิ่งนั่นก็คือบริเวณเสาเนาะทุกคนจะตั้งตะง่าแบบขึ้นมาออกเฉียงๆทางข้างแต่จะเป็นบาร์ลับไว้แบบประมาณนี้ทุกคนบาร์ลับนี่ไว้เสียนะ โดยปกติที่เราเห็นแหละจะตั้งขึ้นแบบตั้งตรงขึ้นเลยนะทุกคน เสาจะตั้งตรงขึ้นแบบนี้เลย ซึ่งจะบ่เป็นแบบนี้เนาะ ไปเดี๋ยวบาสติจะย่างมาถ่ายทุกคนได้เบิ่งโดยรอบๆนั้นเดี๋ยวจะย่างไปบอนหันแล้วก็ถ่ายบริเวณนั้นขึ้นให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ เพราะว่ามุมนั้นมันเป็นมุมที่น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็สวยงาม แล้วก็จะย่างมาถ่ายมุมนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะฝั่งนี้แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนย่างถ่ายทุกคนได้เบิ่ง อ่าโดยโครงสร้างนี่แนมเบิ่งก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กบีมซะส่วนใหญ่เนาะทุกคน นะโครงสร้างจะเป็นเหล็กบีม นะคันว่าบ่สติว่าผิดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆทุกคนโครงสร้างจะเป็นเหล็กบีมนะแต่ว่าข้างในตัวเสานี่บ่แน่ใจว่าเป็นอิหยังจะเป็นเหล็กหรือว่าเป็นปูนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ตีเอ่ออันนี้เขา ตีเอ่อเพิ่นจะได้ว่า แผ่นอันนี้ปิดไว้เนาะ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้มีความเรียบหรู สวยงาม เดี๋ยวว่าสติจะย่างมามุมด้านนี้เด้อทุกคน ว่ามันจะมี บรรยากาศเป็นแบบไร เนี่ยทุกคนเห็นว่ามันเป็นบาร์ลับแบบนี้เลย ถือว่าการออกแบบบ่ธรรมดา นะ แล้วก็ เป็นการออกแบบที่โดดเด่นมากๆเลยทุกคน ทุกคนสังเกตเบิ่ง มันเป็นบาร์ลับแบบนี้เลย แต่ก็ฟังด้านนี้ก็อาจจะ แนมบ่อยากอันนั้นชัดเจนปานใดเพราะว่าติดสายไฟอยู่เนาะ นี่ นี่คือตึก ซี ดับเบิลยู Tower นะทุกคน ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนรัชดาก็ตรงไปเอ่อห้วยขวางหรือว่าไปทางแยก เอ่อรัชดานะทุกคนที่พระครูไกรแก้วตั้งอยู่แหล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นบิ๊กซีทุกคน บิ๊กซีรัชดาเด้อ ด้านหน้าวัสดีก็จะเป็นศูนย์วัฒนธรรม นี่ เดอะสตรีทรัชดานะทุกคนก็เชื่อมจากห้างเดอะสตรีทรัชดา นั่นแหละก็ ถอดยาวไปที่ ห้าง ซี ดับเบิลยู Tower นะทุกคน <coughs> I love you นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่งถ่ายทุกคนได้เบิ่งคักไอรี นี่ทุกคนเห็นเนาะ เอ่อตัวมุมนี่คือแบบ สวยงามอีหลี ออกแบบบ่คือไผนะทุกคน นี่ก็เป็นของบริษัท สะพาน ซี ดับเบิลยู Tower สนับสนุนโดยไทย เอ่อบริษัทไทย เบเวอร์เบเวอเรสบอกทุกคนอ่ะ นะเดี๋ยวจะไปยืนถ่ายมุมนั้นนะทุกคนได้เบิ่งเองเนาะ โอ้คักไอ้ที่ไหนสะพานนี่ทุกคน เอ่อออกอารมณ์แบบว่า เสาตั้งกับแบบเฉียงๆเนาะเพื่อให้มัน balance กับองศาหรือหรือว่าน้ำหนักของมันนะทุกคน เนี่ยเห็นแล้วทุกคน คักไอหลี ออกแบบได้เยี่ยมขนาดเลย ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างขึ้นไปเบิ่ง <coughs> ถนนเส้นนี้นี่สายสื่อสารก็น่าจะอีกบ่เฮิงแหละบ่สติคิดว่านะ น่าจะบ่ยั่งแล้ว โอกาสที่จะ บ่เห็นสายไฟเนี่ย คือมีน้อยมากๆเลย นี่ว้าว โอ้ขึ้นมาข้างบนนี่อย่างรู้เด้อ เดี๋ยวจะย่างมาดันเนี่ยทุกคนได้เบิ่งก่อน นะ ตกเวลากลางคืนนี่เพิ่นก็น่าจะเปิดหลอดไฟหรือว่า อ่านี่เนาะหลอดตกแต่ง นี่ ยอด เหล็กโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กเอ่อเหล็กบีมนะทุกคน สุดสตาฟสุดยอดฝีมือ โอ้สุดยอด <coughs> ถ้าทุกคนสังเกตเบิ่งนะ เสานี่ทุกคนมันจะเฉียงๆไปเห็นบ่ เสามันจะแบบเฉียงๆนะ นี่แหละก็คือที่บาสติอยากมาถ่ายทุกคนได้เบิ่งนะบาสติมีความรู้สึกว่าโอ้ คือแบบมันมีความ เอ่อแตกต่างอ่ะมันบ่คือไผแล้วก็ไผก็บ่คือนะ สำหรับสะพานลอยแห่งนี้นะทุกคน บาสตินึกภาพออกอยู่แต่บาสติบ่ฮู้ว่ามันคือ อ่าอยู่ไสเนาะจะคือจะอารมณ์จะคือแบบว่า ยอดเขายังที่ใดแห่งหนึ่งของเวียดนามนี่แหละ ที่มันแบบว่าเฉียงๆแล้วก็มีรูปคนรูปมือ เพิ่นจับสะพานลอยนะทุกคน อ๋อ คักขนาดเลย สิ่งที่เพิ่นตกแต่งนี่ก็สุดยอดเลยเป็นราวกั้น แบบสแตนเลสมันมองเบิ่งแบบว่าโปร่งโล่งดีมันมองแบบเห็นวิว ทิวทัศน์รอบทิศทางเลยทุกคน โอ้ แยกเทียมรวมมิตรนะทุกคน เห็นว่าเสามันมันจะแบบเฉียงๆตั้งเฉียงๆแบบเนี้ยทุกคน โอ้สุดยอดวะ ออกแบบได้แบบ บ่ธรรมดาเลยนะ อ่านับถือ <coughs> เนี่ยก็เป็นถนนเทียมรวมมิตรนะทุกคนที่มาบรรจบกับถนนรัชดา ตอนนี้บอสตีเว้านี่เวลาบอสตีเว้ารู้สึกว่ามันกล่องขนาดเลย นะ อาคาร ซี ดับเบิลยู Tower เนี่ยก็เป็นอาคารสำนักงานออฟฟิศนะทุกคนซึ่งบอสตีเองก็อยากย่างเข้าไปอยู่แต่ มันบ่คือนะ <laughs> บอสตีจะบ่เข้าไปเนาะเพราะว่าไฮไลท์ที่อยากจะมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนั่นก็คือ เอ่อสะพานนี่แหละทุกคนที่มันบ่คือไผ ที่มันตั้งตระหง่านตาที่แบบว่า มีลักษณะ เอ่อโดดเด่นแล้วก็ เป็นจุดที่ น่าสนใจเนาะ โอ้คักอีหลี โอ้ทุกคนทุกคนเห็นนั่นบ่ คือเป็นปลาที่ผลิตจากขวดน้ำเนาะ แล้วก็เกล็ดก็ใส่จากแผงเอ่อซีดีเนาะซึ่งว่าเป็นไอเดียที่ เอ่อสามารถเอาขยะ มาปรับให้เป็นงานศิลปะได้เนาะถ้าทุกคนสังเกตฝั่งด้านนั้นก็จะมีคือกันเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดเชื่อมเข้ากับห้างเดอะสตรีทลาซาด้าทุกคนฝั่งนั้นนะเห็นเนาะ นะก็คือกันก็คือกันฝั่งนั้นมีสามเสา <coughs> โอ้คักอีหลี โอ้เอาละทุกคนสำหรับที่นี่บาสตีขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บาสตีเด้อทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองโมงจ้าสิบสองโมง กับองศา เอ่อสามสิบเจ็ดองศาสามสิบแปดองศาเนาะ ก็อาทิตย์ก่อนบาสตีบ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะทุกคนก็เลยได้ลงแต่คลิปเก่าๆ ซึ่งถ่ายเอ่อก่อนสงกรานต์อีกเนาะ เพอบาสตีป่วยวันอาทิตย์วันหนึ่งเนี่ยป่วยตั้งแต่วันเสาร์ วันอาทิตย์หนักเลยไปจะบ่ได้เลยสินะก็คือ ทั้งอาทิตย์นั้นแทบจะป่วยทั้งวันแล้วก็แต่ก็ไปทำงานนะทุกคน หมายถึงว่าวันอาทิตย์เนี่ยหนักแห้ง นะก็เป็นวันหยุดเลยแล้วโอเคก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปนะ ก็ขอบคุณขอบคุณ พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะที่เขามาคอมเมนต์ แล้วก็ เขามา <coughs> รับชมคลิปของบาสตีเนาะ ขอบคุณหลายๆไปละบ๊ายบาย